อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะ ก็ขอสวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะเกี่ยวกับใบงาน อีกแบบหนึ่งนะคะที่ครูให้เป็นชีตหรือว่าเป็นกระดาษนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ใบงานที่หนึ่ง คุณครูให้เขียนพยัญชนะไทยมี 44 ตัวนะคะก็คือกอไก่ ขอไข่ถึงฮอนฮูกนะคะ อันนี้ถ้าเป็นไปได้นะคุณแม่หรือว่าคุณพ่อหรือใครก็ได้นะคะให้ เป็นเขียนตามคำบอก คือนักเรียนอย่าพยายามดูหนังสือนะให้เขียนเองไม่ต้องดูหนังสือไม่ต้องลอกในหนังสือนะคะ ให้ใครคนบอกคนหนึ่งแล้วให้นักเรียนเขียน นะส่วนใบงานใบที่สอง ให้เขียนสระ นะเป็นสระมาอันนี้เป็นคำอ่านนะอย่างเช่นสระอิ พอเขียนเป็นสระมาเขียน สระอิอย่างเดียวนะไม่ต้องเขียนเป็นคำอ่านนะคะ สระอิสระเอสระแอเขียนยังไงนะในช่องอีกช่องหนึ่งนะคะ ส่วนใบงานที่3อันนี้ วรรณยุกต์นะให้นักเรียนเอาคำที่อยู่ในสี่เหลี่ยมข้างบนน่ะไปใส่ให้ตรงกับรูป อย่างเช่น มีคำว่าส้มส้ม จะใช้วรรณยุกต์อะไรเอ่ยส้ม ซอโอมอสมไม่โทส้มใช้วรรณยุกต์ไม่โทก็เอาไม่โทมาใส่ในช่อง วรรณยุกต์นะคะ ใบงาน อีกอันนึงก็คือเขียนเลขไทย เขียนเลขไทยนะคะ ที่ครูให้มาเป็นเลขอาราบิกอย่างเช่นวันอาทิตย์ที่ 12 สิงหาคม 2555 ให้เปลี่ยนเป็นเลขไทยให้หมดเลยอันไหนที่เป็นเลขอาราบิกให้เขียนเป็นเลขไทย นะ โอเคนะคะเป็นอันเข้าใจ นะคะสำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้นะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์